แดดร้อนร้อน เมื่อทินนกรจะลับเหลี่ยมเมฆา ทอแสงเรื่องอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน เมื่อทินนกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา
ตอนนี้ท่านดร.
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยว
ภัทรพลจำปารัตน์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วนะคะก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วค่ะ
ปรับโครงการนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง นายกภัทรพลจำปารัตน์ นะครับดร.ภัทรพลจำปารัตน์ ท่านรองปิยะนาคทรัพย์ ท่านรองสนอบุญสมเชื้อ
ค่ะ
นะครับท่านประธานสภาท่านจักรพงศ์สุพรณเศรษฐ์ ท่านรองประธานสภาชาญนาคทรัพย์
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกสภา ทั้ง32ท่านนะครับได้ รวมดวงใจกันในเบื้องต้น เพื่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
จัด ค่ะใช่ค่ะ
ให้พี่น้องชาวตำบลบางแก้ว มารวมดวงใจกัน ส่งไปให้ในหลวงนะครับ
ค่ะ เป็นพลังของแผ่นดินทุกถิ่นเทศ พระปกเกตคุ้มเกล้าเราทั้งผอง60 ล้านดวงใจไทยปรองดอง ทะทรงครองราชรวม60 ปี
มิ่งมหามงคล ชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดท้ายองค์พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกแหล่งล่า ทั่วธานี ขอบารมี คุ้มองค์พระทรงธรรม
เหล่าทวยราชแซ่ซ้องฉลองพลัน รวมใจมั่นรักพ่อหลวงของปวงชน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเจริญจันเรืองฤทธิ์
ดิฉันนางสาวสถาพรนาอ่างหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขค่ะ
วันนี้ เราทั้งสองได้รับฉันทานุมัติจาก ผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ให้มาทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ
ค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องชาวตำบลบางแก้วทุกท่านนะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสู่มณฑลพิธีงานสวดมนต์เทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษาณ ลานคนเมืององค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วค่ะ
วันนี้ พวกเราชาวตำบลบางแก้ว ขอร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพ่อหลวงของเรา โดยการร่วมกัน สวดมนต์เทิดพระเกียรติถวายให้แก่พระองค์ท่านครับ
ค่ะสำหรับ พี่น้องที่มาแล้วนะคะสามารถลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ที่หน้างานนะคะและเราได้เตรียมสมุดลงนามถวายพระพรเตรียมไว้ให้ทุกท่านแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราชาวตำบลบางแก้ว ได้รับความเมตตาจาก พระเทพวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดหัวลำโพง ตำแหน่งรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เขตสี่พระยาบางรัก พร้อมด้วยพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่อีกเป็นจำนวนมาก มาร่วมสวดมนต์กับพวกเราเพื่อถวายแด่ พระองค์ท่านนะครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิวัฒน์ฉันทนานุรักษ์นะคะท่านนายอำเภอบางพลีนะคะท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่มาถึงแล้วแล้วก็รับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อย และก็มานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ที่มณฑลพิธีแล้วนะครับ ท่านได้รับบทสวดมนต์ทุกๆท่านแล้วใช่ไหมครับ ครับขอให้ท่าน อ่านบทสวดมนต์ในเบื้องต้นกันก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาสวดแล้วจะได้สวดพร้อมๆกันบทสวดมนต์นี้เราเตรียมไว้เพื่อสวดมนต์เทิดพระเกียรติ
เทิดพระเกียรติค่ะ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 85 พรรษาในวันนี้นะครับ ในหลวงของเราเนี่ย พอท่านอาการดีขึ้นสักหน่อยเนี่ยท่านก็จะทรงงานในทันทีนะครับเพราะท่านเป็นห่วง
ค่ะ เป็นห่วง
พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขนาด ท่านไม่สบายนะครับท่านทรงพระประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ท่านยังทรงงาน
ใช่ครับ
อย่างหนักค่ะและวัน
วันนี้ก็เจกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ดร.ภัทรพลจำปารัตน์ ได้นำพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแปลงเป็นโครงการ
ค่ะ
เพื่อให้ ถึงพี่น้องประชาชน นะครับก็คือโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชันนะครับ
84 พรรษาค่ะ
ใช่ครับก็ จากดำริของพระองค์ท่าน จนมาเป็นการปฏิบัติแล้วก็เกิดผลสำลิดเห็นผลกับพี่น้องชาว
วัน
ตำบลบางแก้วถึง235 ครัวเรือนในปีนี้
35 หลัง ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็พิธีกรรู้สึกปลื้มปิติแทนผู้ที่มารับป้ายจังเลยค่ะ
ครับ เป็นบ้านที่ ในหลวงให้กับท่านนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป้ายหรือเป็นรูปขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านติดบ้านไว้นะครับจะเป็นสิริมงคลกับท่านเป็นอย่างดี
ค่ะ วันนี้เราจะมีพิธีมอบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
สำหรับบทสวดมนต์นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นคำแปลของบทสวดมนต์ ถ้าเกิดท่านอ่านแล้วเนี่ยไม่เข้าใจ ผมเองอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ
เพราะเป็นภาษาบาลีค่ะ
เรา ใช่ครับเราก็มาอ่านทางด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีคำแปลให้ท่านอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านอ่านคำแปลก่อนก็ได้แล้วไปก็อ่านคำภาษาบาลีแล้วท่านก็เวลาอ่านไปท่านก็นึกตามว่าคำแปลโดยประมาณ
ค่ะ
เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
สำหรับ โครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชันนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆที่ดร.ภัทรพลจำปารัตน์ ได้ มีโครงการได้มีนโยบายที่จะ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ สาเหตุหลักๆผมทราบมาว่า เมื่อ ดร.ภัทรพลจำปารัตน์ ได้ ทราบถึงดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบกับในระยะเวลาที่ท่านเดินพบปะพี่น้องประชาชนอยู่หลายปีดีดักก่อนที่จะได้รับเลือกตั้งนั้น
ค่ะ
ท่านได้เห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชน ท่านก็เลย
ชาวตำบลบางแก้วใช่ไหมคะ
แปลงพระราชดำริของในหลวงมาเป็นโครงการนี้นะครับ
เป็นโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชัน 84 พรรษาค่ะ
เพราะวันนี้นี่ เข้าใจในเบื้องต้นว่า เราจะมีพี่น้องชาวตำบลบางแก้วมาร่วมงานประมาณ 10,000 คนเป็นอย่างต่ำ นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับวันนี้พี่น้องชาวตำบลบางแก้ว ได้มาร่วมกันสวดมนต์ถวายพระพรให้แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยกันนะครับ